สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลล์ปุ่นกันอีกแล้วนะคะ ซึ่งสำหรับคลิปวิดีโอนี้ค่ะ ปุ่นพาพี่ๆทุกคนมาชมกับตัวรถเก๋ง ECO CAR ราคาประหยัด ซึ่งตัวรถคันนี้ภายในกว้างได้เบาะหนังที่สำคัญประหยัดสุดๆกันอีกด้วยค่ะ วันนี้มาในงบราคาเพียงแค่ สองแสน ต้นๆเท่านั้น รถจะสวยและน่าใช้งานขนาดไหน เดี๋ยวปุ่นพาไปชมพร้อมกันได้เลยในคลิปนี้ค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ค่ะ ปุ่นพาพี่ๆทุกคนมาอยู่กับตัวรถเก๋ง ECO CAR ที่ประหยัดกันมากๆ ได้เป็นตัวคันเล็กกระทัดรัดเหมาะแก่การใช้งานในเมืองมากๆสำหรับคันนี้ค่ะได้เป็นตัว Honda BRIO AMAZE รุ่น หนึ่งจุดสอง วี รถปี สองพันสิบสี่ เกียร์ออโต้ ตัวรถสีขาวสภาพสวยน่าใช้งานกันมากๆค่ะ จากราคาหน้าป้ายปกติเลยคันนี้เขาตั้งอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาท วันนี้เพียงแค่พี่ๆร่วมกิจกรรมกับเรา แคปหน้าจอรถคันนี้ส่งหลักฐานการแคปมาที่ ไลน์ at Official at sign C A R เก้าแปดแปด มีแอดด้านหน้า เพียงเท่านี้พี่ๆรับราคาโปรโมชั่นพิเศษ คันนี้เหลือเพียงแค่ สองแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเอง เอกสารดีเครดิตดีจัดไฟแนนซ์ได้เต็ม พี่ๆคนไหนที่กำลังมองหารถเก๋งสภาพสวยๆไปไว้ใช้งาน ไม่ควรพลาดสำหรับคันนี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวปุ่นพามาเริ่มชมกันที่ด้านหน้าของตัวรถกันก่อนสำหรับตัวคันนี้นะคะ ดีไซน์ของเขาถือว่าสวยมากๆ ได้เป็นตัวกระจังหน้าแบบโครเมียมมาแล้วเรียบร้อยค่ะ รับกับตัวโลโก้ของตัว Honda นั่นเอง กรอบโคมไฟสภาพสวยสภาพดี ไม่มีร่องรอยการแตกหรือว่าการร้าว ด้านตัวกระจังด้านหน้าหรือว่ากันชนต่างๆ สีขาวสภาพสวยค่ะ ไม่มีร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุมา และสำหรับตัวด้านข้างตัวรถของเขานะคะ สีขาวสวยเรียบเนียนเสมอเส้นสายลายสปอร์ตยังอยู่ครบ ไม่มีร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุ หรือว่าร่องรอยของการขูดหรือว่าการขีด ตัวล้อแม็กของเขาได้เป็นตัวล้อแม็กของ Honda มาค่ะ ไม่มีร่องรอยการคดหรือว่าการดุ้ง ซีรีส์ยางคันนี้ได้ใช้เป็นตัว หนึ่งเจ็ดห้าทับหกห้า ขอบ สิบสี่ อีกด้วย และซีลซอกด้านข้างประตูเดี๋ยวปุ่นพามาชมไปพร้อมๆกัน ซีลซอกด้านข้างประตูของคันนี้ค่ะ เปิดมาเลยก็จะเจอกับตัวแผ่นเพจสีเขียวหัวหมุดเดิม ไม่มีร่องรอยการแกะหรือการย้ายแผ่นเพจ ตัวหัวน็อตต่างๆสภาพดี ไม่มีร่องรอยของการถอดหรือว่าร่องรอยของการพ่นสีสาดสีมาทับ ตัวรอยเม็ดอาร์คด้านบนนี้ได้เป็นตัวรอยเม็ดอาร์คเดิมๆติดตั้งมาเดิมจากโรงงาน ไม่มีร่องรอยของการตอกทำมาใหม่ค่ะ และภายในตัวรถของเขานะคะ ก็ได้เป็นตัวภายในคอนโซลสีดำ คอนโซลสภาพสวยสภาพดีมาพร้อมกับตัวระบบความปลอดภัยแอร์แบ็กซึ่งคันนี้มีมาให้กันถึงคู่หน้า คอนโซลสภาพสวยไม่มีร่องรอยของการขูดหรือว่าการขีดเลยค่ะ และตัวเครื่องเล่นของเขาได้ใช้เป็นตัวเครื่องเล่นที่ติดตั้งมาให้เดิมจากโรงงาน สามารถฟัง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม วิทยุ เอ็ม พี สาม ได้ตามปกติ ตัวแอร์ได้ใช้เป็นตัวแอร์แบบ manual ปรับมือหมุนใช้งานง่ายใช้งานสะดวกอีกด้วย ตัวเกียร์ของเขานะคะ ได้ใช้เป็นตัวเกียร์ออโต้ลักษณะดีไซน์แบบตรง ขับขี่ง่ายขับขี่สนุกพี่ๆผู้หญิงก็สามารถขับได้ ใช้งานในเมืองคันนี้ถือว่าประหยัดมากๆค่ะ และสำหรับตัวเบาะได้ใช้เป็นตัวเบาะนะคะ เบาะหนังสีเบจสภาพดีเป็นตัวเบาะแบบกึ่งคาร์ซีทไม่มีร่องรอยการฉีกหรือว่าการขาดเลยนั่นเอง ภายในที่นั่งของเขานะคะ ถือว่ามีมาให้ค่อนข้างที่จะกว้างมากๆ และสำหรับตัวด้านท้ายตัวรถคันนี้ก็สภาพสีสวยเรียบเนียนเสมอ ไม่มีร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุ ด้านตัวไฟท้ายเดิมๆมาจากโรงงาน ไม่มีแตกไม่มีร้าว และด้านหน้ากันชนนี้ก็มาพร้อมกับตัวเซ็นเซอร์กะระยะถอยให้ถึงสองตำแหน่งค่ะ สำหรับตัวภายในที่เก็บสัมภาระเดี๋ยวเรามาชมไปพร้อมๆกัน ซอกด้านท้ายต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวรอยเม็ดอาร์คหรือว่าไม่มีร่องรอยของการพ่นสีสาดสี หัวน็อตฝากระโปรงท้ายไม่มีร่องรอยการแกะหรือว่าการไขไม่มีร่องรอยของการถอดเปลี่ยนฝากระโปรงมา ภายในตัวรถของเขาก็จะได้เป็นตัวภายในที่เก็บสัมภาระที่มีมาให้ค่อนข้างเยอะค่ะ มาพร้อมกับตัวถาดรองท้ายของ BRIO AMAZE มาตรงรุ่น ไม่มีร่องรอยของการใช้งานมาหนักหรือวางของมาหนักนั่นเอง ใช้งานกันได้ต่ออีกยาวๆ สำหรับตัวที่เก็บสัมภาระของเขานะคะ ถือว่าหุ้มมาให้กันถึงสามชั้นเลย ซอกด้านท้ายไม่มีร่องรอยของการติดตั้งแก๊ส ไม่มีร่องรอยของการเจาะยางอะไหล่อุปกรณ์แม่แรงบล็อกถอดล้อต่างๆ ก็ยังอยู่ครบ ได้เป็นตัวรอยไม้กวาดเดิมๆ ไม่มีร่องรอยของการเจาะติดตั้งแก๊สมาอย่างแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เขียนลงในสัญญาซื้อขายให้ชัดเจนเลย ด้านข้างตัวรถนะคะ สีฝั่งคนขับสภาพสวยเรียบเนียนเสมอ ไม่มีร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุมาอีกเช่นเดียวกัน และสำหรับตัวซีลซอกด้านข้างประตูฝั่งคนขับเขาก็จะมาพร้อมกับตัวหัวน็อตเดิมๆ สติกเกอร์บอกลมยางเดิมจากโรงงานยังอยู่ครบ ไม่มีพ่นสีหรือสาดสีมาทับ สำหรับตัวด้านบนนะคะ รอยเม็ดอาร์คตอกเรียงตัวสวยเรียบเนียนเสมอ ร้านของเรารับประกันค่ะ รถทุกคันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำตัดต่อย้อมแมว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซีลซอกด้านข้างประตูฝั่งคนขับนี้ก็ไม่มีร่องรอยของการถอดหรือเปลี่ยนบานประตูมา สำหรับตัวนี้นะคะ ได้เป็นตัวระบบไฟฟ้ามาแล้วรอบคันค่ะ กระจกบานเลื่อนปรับไฟฟ้า สี่ บาน ฝั่งคนขับปรับออโต้มาพร้อมกับตัวเซ็นทรัลล็อก และได้เป็นตัวกระจกปรับมุมมองแบบไฟฟ้าอีกด้วย พวงมาลัยของเขาได้เป็นพวงมาลัยสามก้านเดิมๆมาจากโรงงาน สภาพสวยสภาพดีไม่มีร่องรอยของการถลอกหรือว่าร่องรอยของการถูมือ เลขไมล์คันนี้เขาวิ่งไปเพียงแค่หนึ่งแสนกับอีกหนึ่งหมื่นเจ็ดพันกว่ากิโลเมตรเท่านั้นค่ะ รถสวยน่าใช้งานมากๆสำหรับตัวคันนี้ เดี๋ยวปุ่นพามาชมห้องเครื่องของเขากันต่อว่าสภาพจะดีขนาดไหน ไปชมพร้อมกันเลยค่ะสำหรับตัวรถคันนี้ได้ใช้เป็นตัวเครื่องยนต์ ไอ วี เทค ขนาด หนึ่งจุดสอง ลิตร เชื้อเพลิงเบนซิน สี่สูบ ห้องเครื่องสภาพสวยสภาพดี ไม่มีคราบหรือไม่มีร่องรอยการไหลเยิ้ม หัวน็อตด้านข้างต่างๆเดิมๆมาจากโรงงาน รอยเม็ดอาร์คเดิมๆ คานด้านหน้าสภาพสวยสภาพดี ไม่มีร่องรอยของการตัดต่อหรือการเกิดอุบัติเหตุหนักค่ะ ซีลซอกด้านข้างฝั่งคนขับก็มาพร้อมกับตัวระบบความปลอดภัยเบรกแบบ เอ บี เอส อีกด้วย และสำหรับตัวฝากระโปรงของคันนี้ได้เป็นตัวหัวน็อตเดิมๆสภาพดี ฝากระโปรงเดิมจากโรงงาน สติกเกอร์เดิมจากโรงงาน สติกเกอร์มอกยังอยู่เดิมเด่นชัด ไม่มีร่องรอยพ่นสีสาดสีมาทับค่ะ ตัวรถคันนี้นะคะ ถือว่าเป็นรถที่พร้อมใช้งานมากๆ ได้เป็นตัวคันจิ๋วสี่สูบแจ๋วอย่างแน่นอน ราคาดีอีกด้วย สองแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น พี่ๆคนไหนที่สนใจ รีบติดต่อหาปุ่นได้เลย ศูนย์ แปด แปด หก ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง สาม แปด หรือ แอท ไซน์ ซี เอ อาร์ เก้า แปด แปด เมียดด้านหน้าค่ะ และหากพี่ๆคนไหนที่ชอบคลิปนี้ปุ่นต้องขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ให้ด้วย แล้วเราพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ